ก็ไม่ไงแต๋วแล้วโทรมาบอกเนาะ
เออ
บัดนี้แล้วส่งคืน13,000
อืม
ให้กลับไปกินเหล้า
ให้เขาเราน้องเอามากินเหล้าในทาง
เขาด่าเขาก็บ่เฮ็ดเวียกกับใครแน่ได้ไปตาเขาด่าหรือทางเขา
ส่งขึ้นหมื่นสามเลย
บ่ใครเฮ็ดเวียกเลยเรื่อยข้อยบ่ใครเฮ็ดเลยข้อยบ่ใครเฮ็ดเลย
หาเขาเฮ็ด บ่เว้าเรื่องเมียโต
มันเฮ็ดเวียก
เมียโตลูกโต
เออ
อืมมันด่ามันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ยามมัน บ่เขาเตี้ยงยามหลังยามมันไปเอาหนี้เอาสินมันบ่บอก
เออ
นี่เด้ตัวมันผิดแฮง
อืมโตผิดหรือเขาผิดนี่โตนี่
มันแหละผิดยามไปเอาหนี้มาหันบ่หนี้มันบ่บอก
เออ
มันบ่เห็นหัวเฮาบ่เฮาผ่านยางมาก่อน
ก็ยังมันหา มันก็สิว่ามันหาได้ใส่มันก็สิว่าจังซั่นตัว
หาได้ใส่บ่ได้ใส่ก็บ่ว่าดอกให้บอกแน่อย่าสิเห็นเฮาเป็นหมาแฮงหลาย
บัดนี้ปล่อยเงี้ยนถิ่มไว้บ่ที่นี่
ปล่อยทิ้งก็
ที่แล้วเริ่ม
ให้ให้บักรัดอยู่
ให้บักนั้นว่ามึง
รัดอยู่
ให้บักรัดอยู่
รัดอยู่กับบ่มีคนเจ้าของแล้วคือเราล่ะบ่จักแม่บักรัดบางเทื่อมันก็บ่เข้าเงี้ยนเนาะ
มันก็บ่เข้าได้แล้วมันก็ขี่วนวนไปวนมาตัว
โอ้มันเป็นประสาทตัว มันเป็นบ้าตัว
อืม
มันนอนแล้วเฮาลังเทื่อเฮาก็ยังย่านมันเอามีดมาแทงเฮา
มึงแต่หนทางรอหนทางนั่นก็ยังมีแต่หมู่เฮากับเขาเลี้ยนได้ถางนั่น
มันเมาโอ้มันบ้าบ้ามันเป็นบ้าบ้า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปมึงจังไดเพิ่นว่าแต่ลูกน้องเพิ่นไปถางได้รอหนทางรอเฮือนหมู่เฮาก็เล็กมีแต่หมู่เฮากับเขาเลี้ยนได้เราถางไหนมันแป้นว่าฉันได้สิไปแนมเห็นผาเห็น
ที่ ไปถามยายสิขายสวนให้เราแต่ยายสิทธิ์ให้คอยบางอย่างครับเกือบตายว่าคอยว่า
เออ
เขาก็โทรมาถามน้องแล้วหลานก็ตอบขึ้นมันเป็นซื้อของข่อยได้ป้าเจ้าไปซื้อบ่ได้ได้มันว่าข่อยบ่ขายให้เจ้าได้มันว่า
มันไป เออ
เออ ของแม่เขาโอนให้พอแห้งแล้ว
บัดมาถามอีกมันก็ว่าบ่ให้ขายบ่ให้ขายคำเดียวบัดที่ขายหน้าแท้ๆกลับมาใส่นี่ให้ข่อยว่าบ่สิขาย
เออ
กินรถไปหมดคันหนึ่ง
เออ
กลับมาอยู่ค่าปลาหนึ่ง
อย่าหล่อดิ
แล้วก็ลอตเตอรี่หกใบ
อย่าหล่อดิ
ขายก็จะว่าขายให้พี่กับพี่มีเงินกับใครแหน่พี่กับบ่มีเงินนอกจากบักหน่อยมันสิอุ้มให้เท่านั้นตัว
นี่ก็รอ บ้านนี้ถ้าแม่นซื้อบ่แม่นซื้อเฮาบ่ให้ซื้อเฮาบ่พอซื้อ
นั่นแหละตัวบ่สลาดแต่เก่าตัวก็เลยบ่มีสิขายเห็นบ่เห็นบ่
อืมเฮาบ่สลาดเฮาโง่ ยามมันเหงื่อเข้าตาเฮาแค่เงิน4 5 50,000
ตัวจงไว้
เกือบเฮาฆ่าตัวตาย
เออตัวก็หูสลาดได้ไหม
วันนี้บ่บ่ตวงมาแล้ว
ซื้อเทือหลังต้องเป็นซื้อโตได้ไหมไปให้เป็นแต่ซื้อเมีย
จักอย่างเนาะ เออเป็นแต่ซื้อมันเสียเปรียบมันหมด
มันก็เป็นสมบัติตัวเห็นบ่พอยังนี่ก็บ่มีสิทธิ์ขายยังไงเป็นซื้อเมียของมูลเจ้าของก็ให้เป็นซื้อเมียอีหยังก็ให้เป็นซื้อเมียเออชาวงานเรามึงไปตัวมึงมีสมบัติเรา
แม่ แม่นตาตาอยู่
เอ้ย